จากที่เมื่อวานนี้นะครับกยศ.ได้ออกมาเปิด 8 มาตรการช่วยเหลือลูกหนี้กยศ.ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 นะครับวันนี้มาดูภาพรวมตัวเลขของลูกหนี้กยศ.กันหน่อยรวมไปถึงสถานะการชำระหนี้ว่าปัจจุบันนั้นเป็นอย่างไรกันบ้างมาดูกันนะครับภาพรวมนะครับสถานะผู้กู้ยืมเงินจากกยศ.นั้นมีทั้งหมดนะฮะตรงนี้ก่อนนะครับ 5,770,137 รายครับแบ่งออกมานะครับเป็นจำนวนเปอร์เซ็นต์ครับมาดูทางด้านนี้ก่อนแล้วกันนะฮะ 17% นะครับอยู่ในช่วงที่ปลอดหนี้ก็จะมีจำนวนคนอยู่ที่ 962,520 ราย วงเงินอยู่ที่ประมาณ 18,962 ล้านบาทนะครับส่วนกลุ่มถัดมานะครับ 20% เป็นกลุ่มที่ชำระหนี้เสร็จสิ้นแล้วนะครับจะอยู่ที่ 1,147,231 ราย วงเงินก้อนนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ 77,016 ล้านบาท แล้วก็มี 1% ตรงนี้นะครับที่เสียชีวิตทุพพลภาพก็จะมีจำนวนทั้งสิ้นนะครับ 56,661 ราย ก็วงเงินประมาณ 4,941 ล้านบาททีนี้ข้อมูลที่น่าสนใจครับครึ่งวงกลมเกือบครึ่งนี้เลยฮะเกินครึ่งอีกต่างหากฮะก็คือ 62% นะครับก็คืออยู่ระหว่างการชำระหนี้มีจำนวนถึง 3,600,770 ราย วงเงินนะครับ 42,600 ขออภัยครับ 426,104 ล้านบาทนะครับถือว่าเป็นวงเงินที่เยอะทีนี้เราเจาะมาดูรายละเอียดในกลุ่มนี้กันนะครับเป็นสถานะที่อยู่ระหว่างการชำระหนี้ลูกหนี้ที่ค้างชำระหนี้อยู่นะครับตอนนี้มีอยู่ทั้งสิ้นนะครับ 2,160,759 รายนะครับก็เป็นเงินต้นที่ค้างชำระก็มีอยู่ที่ 78,708 ล้านบาท 50% นะครับ ครึ่งหนึ่งเนี่ยยังไม่ได้ดำเนินคดีทีนี้ถัดมานะฮะ 40% ตรงนี้เนี่ยคือในกลุ่มที่ดำเนินคดีเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งแบ่งออกมาเป็น 10% อันนี้เข้าสู่กระบวนการบังคับคดีเรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าถัดไปนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยทางกยศ.เองก็มีการออกมาตรการนะครับช่องทางการชำระเงินต่างๆผ่านธนาคารกรุงไทยแล้วก็ธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยนะครับก็จะมีแบบหักผ่านบัญชีบ้างนะหรือว่าผ่านระบบโทรศัพท์แอปพลิเคชันต่างๆหักผ่านตู้ ATM ธนาคารเคาน์เตอร์ต่างๆก็สามารถทำได้เหมือนกันทีนี้เนี่ยล่าสุดที่ทางกยศ.เขาออกมานะครับก็คือการหักบัญชีเงินเดือนลูกหนี้กยศ.ที่สังกัดหน่วยงานของรัฐวิสาหกิจแล้วก็ทางด้านหน่วยงานเอกชนซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะไปเข้ากับ1มาตรการที่กยศ.ได้ออกมาจาก8มาตรการนะครับก็คือจะหักเพียงแค่10 บาทจากยอดเงินนะครับที่ได้คุยตกลงกับนายจ้างเอาไว้ก็คือจะหักแค่10 บาทเป็นมาตรการที่จะเยียวยานั่นเอง ทีนี้นะครับหน้าถัดไปอันนี้มาดูขั้นตอนของการชำระหนี้กยศ.กันหน่อยกว่าจะมาเป็นลูกหนี้กยศ.มีเส้นทางกันอย่างไรนะครับ อันดับแรกนะครับพอเรากู้ยืมเงินในระหว่างเรียนนะฮะเรียนเสร็จปุ๊บเนี่ยเรียนจบพัก2 ปีนะครับก็จะเป็นในช่วงที่เขาเรียกว่าปลอดหนี้ช่วงนี้เนี่ยคือไม่ต้องชำระเงินนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครเนี่ยมีกำลังมากพอที่จะสามารถชำระได้มีศักยภาพก็ชำระคืนได้แต่ว่าช่วง2 ปีนี้จะไม่คิดดอกเบี้ยนะครับแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าครบ2 ปีแล้วก็จะเข้าสู่กระบวนการชำระหนี้ตามปกตินะครับก็คือให้ชำระให้เสร็จสิ้นภายใน15 ปีแล้วก็แต่ละปีในกยศ.ก็จะแสดงนะครับเป็นภาพรวมเป็นตารางการชำระเงินเนี่ยออกมาให้ได้เลือกชำระกันว่าไม่ว่าจะเป็นรายเดือนหรือว่ารายปีนั่นเองนะครับแต่ทีนี้หากผ่านไปช่วงระยะเวลาหนึ่งแล้วไม่มีการชำระหนี้ก็จะถูกฟ้องดำเนินคดีก็ต้องมีการไปทำสัญญาประนีประนอมหนี้กันที่ศาลแล้วก็แบ่งชำระนะครับให้เสร็จสิ้นภายใน 9-15 ปีแล้วถ้าเกิดว่าจากนั้นแล้วเนี่ยยังไม่มีการชำระหนี้อีกนะครับก็จะถูกบังคับคดียึดทรัพย์แล้วก็จะมีการขายทอดตลาดเพื่อมาชำระหนี้ปิดบัญชีนั่นเองนะครับ ทีนี้ครับจากมาตรการนะครับที่ทางด้านกยศ.นั้นเปิดออกมา 8 มาตรการเพื่อที่จะรองรับนะครับลูกหนี้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 นั้นแน่นอนครับได้รับเสียงวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็มีการตั้งคำถามเป็นอย่างมากนะครับในถึงรายละเอียดวันนี้นะครับเป็นโอกาสที่ดีครับเราจะไปพูดคุยนะครับกับคุณชัยณรงค์ กัจจปานันท์ผู้จัดการกองทุนเงินให้ยืมเพื่อการศึกษาหรือว่ากยศ.นะครับว่ามีรายละเอียดเรื่องนี้กันอย่างไรขณะนี้ร่วมรายการทางโทรศัพท์กับเราอยู่สวัสดีครับคุณชัยณรงค์ครับ
ครับ สวัสดีครับ
คุณชัยณรงค์ครับก่อนอื่นเลยฮะหลายคนเนี่ยอาจจะกังวลใจกันอยู่นะถึง8มาตรการที่ออกมาบางคนก็คิดว่าเอ๊ะมันไม่ครอบคลุมหรือเปล่านะฮะอยากให้ช่วยอธิบายมาตรการตรงนี้ก่อนครับ
ครับเรามีมาตรการหลายมาตรการนะครับในการที่จะ ทำให้ผู้กู้ยืมเนี่ยลดภาระลงนะครับ
ครับ
ประการสำคัญคือคนที่ชำระหนี้เป็นปกติเนี่ยถ้าเผื่อถึงกำหนดชำระแล้วไม่สามารถชำระได้นะครับเมื่อก่อนเนี่ยจะเกิดการผิดนัดขึ้นซึ่งจะมีดอกเบี้ยปรับอยู่ที่ 7.5% เนี่ยนะครับ
ครับ
วันนี้เราลดเหลือ 0.5% นั่นหมายความว่าเมื่อถึงกำหนดชำระแล้วไม่สามารถชำระได้เนี่ยสมมติว่ามีหนี้ต้องชำระ 10,000 บาท ในกรณีที่น้องๆยังจ่ายไม่ได้เนี่ยจะเกิดเบี้ยปรับเพียงปีละ50 บาทเท่านั้นเองครับ ซึ่งเราเชื่อว่าน่าจะกระทบกับน้องๆน้อยน้อยน้อยมากจากเดิมที่ 7.5% อันนี้คือมาตรการแรกนะครับ
ครับ
อันที่สองคือเรื่องการหักเงินเดือนเนี่ย จากเดิมเรามีการหักในภาคเอกชนกับภาครัฐเนี่ยครับตอนนี้ภาคเอกชนเราหักส่วนใหญ่หักตั้งแต่100 บาทจนถึงประมาณ 10,000 บาท
ครับ
วันนี้เราลดให้เหลือ10 บาทต่อคนต่อเดือนเลยเป็นเวลา3 เดือนครับ
ครับตรงนี้ครับ
หลังจากนั้นเราจะมาพิจารณาดูอีกทีหนึ่งว่า สถานการณ์นี้มันดีขึ้นไหมเราอาจจะมีแผนรองรับต่อไปในอนาคตครับ
ครับตรงนี้ผมถามแทรกนิดนึงครับคุณชัยณรงค์ฮะหลายคนก็มองว่า
ครับ
เงิน10 บาทที่หักเนี่ยบางคนก็มองว่าทำไมยังต้องหักอยู่ฮะทำไมไม่งดการหักไปเลยครับ
ครับต้องเรียนว่า ขั้นตอนปัจจุบันนี้นะครับเราเปลี่ยนวิธีการชำระเงินเนี่ย
ครับ
ของผู้ที่มีรายได้ผ่านองค์กรนายจ้างเป็นวิธีหักเงินเดือนนะ
ครับ
จริงๆแล้วการหักนี่ก็เป็นคือ10 บาทก็แทบจะไม่มีผลอะไรเพียงแต่ว่าเป็นการหักต่อเนื่องเพราะว่าหลังจากนี้ไปเราก็ต้องมีการหักต่อไปอีกนะครับเราถึงว่าให้หักเพียง10
อืม
บาทครับ
เหมือนกับว่าให้บัญชีมันได้เดินไปอย่างนี้เหรอฮะ สายหลุดนะครับคุณผู้ชมนะก็เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับเผื่อถ้าเกิดว่าเดี๋ยวติดต่อได้เดี๋ยวเราจะได้พูดคุยกันต่อคือหลายคนเองเนี่ยก็มีการตั้งคำถามเหมือนกันนะฮะว่าในเรื่องของมาตรการเนี่ยบางทีมันไม่ครอบคลุมอย่างในโซเชียลนี่ก็มีการบอกว่าอย่างที่หัก10 บาทอย่างที่ผมถามไปเมื่อสักครู่นี้ครับว่าถ้าเกิดว่าไม่หักเลยเนี่ยจะดีกว่าไหมนะครับรวมไปถึงถ้าเกิดว่าหักไปแล้วเนี่ยพอพ้นระยะกำหนดในเดือนกรกฎาคมเนี่ยจะต้องจ่ายในส่วนที่ค้างทั้งหมดด้วยหรือไม่นะครับอันนี้เป็นเรื่องที่เดี๋ยวจะต้องพูดคุยกันต่อนะฮะ สายกลับมาแล้วนะครับ สวัสดีครับคุณชัยณรงค์ครับ
ครับ
ครับผมขออภัยนะฮะ
คือการหักที่ว่าเนี่ยครับคือกฎหมายบอกว่าให้เรามี ให้หักเงินเดือนของลูกหนี้กยศเนี่ยหักผ่านกรมสรรพากรโดยให้นายจ้างหักผ่านกรมสรรพากรทุกเดือนนะครับ
ครับ
ดังนั้นเราจะมีการหักอย่างต่อเนื่องแต่ว่าเราลดเพียง10 บาทที่เป็นจำนวนที่ต่ำที่สุดแล้วนะครับ
ทีนี้เนี่ยจะหักถึงหักแค่10 บาทเนี่ยถึงเดือนมิถุนาถูกต้องไหมฮะแล้วก็หลายคนเนี่ยตั้งคำถามว่าแล้วถ้าเกิดว่าหลังจากเดือนกรกฎาคมไปแล้วเนี่ยต้องส่งยอดที่ค้างทั้งหมดด้วยไหมครับ
จริงๆแล้วก็จะถึงกำหนดชำระตามนั้นนะครับแต่ตอนนี้เรา ประเมินขั้นต้นก่อนที่3 เดือนก่อนในกรณีที่ปัญหายังมีเกิดสถานการณ์นี้มันยังยืดเยื้อต่อไปเนี่ยเราก็สามารถที่จะออกมาตรการเพิ่มเติมได้ครับ
ครับผมทีนี้เนี่ยคุณชัยณรงค์ มองอย่างไรฮะที่มีสสของพรรคก้าวไกลครับอย่างคุณปฏิพัฒน์แล้วก็รองโฆษกของพรรคประชาธิปัตย์ที่ออกมาแสดงทัศนะนะครับบอกว่าอยากจะให้เป็นการงดพักชำระหนี้กันไปเลยครับรวมไปถึง8มาตรการที่ออกมาเนี่ยเขาก็มองว่าเอ๊ะมันเป็นการแบ่งชนชั้นของลูกหนี้หรือเปล่าครับ
ครับต้องเรียนนิดหนึ่งนะครับว่า กยศเนี่ยเราวัตถุประสงค์เราคือเราตั้งกองทุนนี้ขึ้นมาเป็นกองทุนหมุนเวียนนะฮะ
ครับ
แล้วเราก็กองทุนของเราในปัจจุบันเราหมุนเวียนได้โดยที่ไม่ใช้เงินงบประมาณแผ่นดินเลยนะครับ เงินที่เรามาให้กู้แต่ละปีซึ่งทุกปีจะต้องมีคนมากู้อย่างแน่นอนอยู่แล้วเนี่ยนะครับ จะสามารถให้กู้ได้เนี่ยเราต้องได้รับเงินจากหมุนเวียนจากรุ่นที่จ่ายเข้ามานะครับสมมติว่าถ้าเรามีการพักชำระหนี้1 ปี 2 ปีเนี่ย ปีหนึ่งเรารับชำระหนี้อยู่ที่ประมาณ 32,000 ล้านครับ 31,000 ล้านนะครับ
ครับ
สมมติว่าถ้าเราพักหนี้2 ปีเนี่ย จะไม่มีเงินไหลเข้ากยศประมาณ 60,000 ล้าน ซึ่งจะทำให้กยศเนี่ย
อืม
ไม่สามารถจะมีเงินให้น้องๆรุ่นใหม่กู้จะต้องกลับไปใช้งบประมาณอีกนะครับ
ครับ
กยศก็คำนึงถึงส่วนนี้ว่าเราจะทำอย่างไรให้สมดุลมากที่สุด เราถึงพยายามที่จะออกนโยบายมาที่ ที่เป็นไปได้ทุกทางนะครับ
ทีนี้เนี่ย
คือถ้าเกิดมีการพักชำระหนี้จริงเนี่ยทั้งหมดเลยเนี่ยเงินจะไม่ไหลเข้ากองทุนทีนี้แต่ถ้าปีของกองทุนเรามีนักเรียนมากู้เนี่ยครับปีหนึ่งประมาณ 26,000 ล้านนะครับและปีนี้ก็คาดว่าการกู้เงินเนี่ยปีการศึกษา 2563 เนี่ย จะใกล้หลัก 30,000 ล้านบาทครับ
ครับ ทีนี้เนี่ยจากเสียงวิพากษ์วิจารณ์ครับคุณชัยณรงค์ฮะก็มันปฏิเสธไม่ได้นะครับหลายคนก็แสดงความเห็นกันก็บอกว่าทุกคนเนี่ยได้รับผลกระทบกันหมดก็คืออยากให้พักชำระหนี้ที่ว่านี้ไปเลยเนี่ยคุณชัยณรงค์มองตรงนี้ยังไงครับนอกจากว่ามันเป็น เงื่อนไขของทางกองทุนอยู่แล้วครับ
คือจริงๆตอนนี้ต้องบอกว่าการพักชำระหนี้ตอนนี้เราก็มีการพักให้นะครับพักสำหรับคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ
ครับ
จริงๆตอนนี้เราก็เข้าใจว่ามันก็มีคนทั้งลูกหนี้ของเราเนี่ย3 ล้านรายประกอบด้วยคนหลายกลุ่มมากครับปรากฏทั้งคนที่ชำระหนี้ปกติ ชำระหนี้ผิดนัดชำระหนี้ คนที่ถูกดำเนินคดีแล้วถูกบังคับคดีแล้วก็จะมีคนหลายกลุ่มมากเราก็พยายามที่จะ ดูแลทุกกลุ่มนะครับอย่างยกตัวอย่างเช่นกลุ่มที่ถูก ดำเนินคดีแล้วเนี่ย
ครับ
วันนี้เราจะไม่มีการยึดทรัพย์อีกเลยจนถ้าไม่จำเป็นจริงๆจะยึดเฉพาะคนที่อายุความบังคับคดีใกล้จะขาด
อืม ครับ
และคนที่ยึดแล้ววันนี้ก็ไม่ต้องกังวลใจ ตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นปีเนี่ยเป็นเวลา9 เดือนเนี่ยจะไม่มีการขายทอดตลาดอีกเลยครับ
ครับ ทีนี้เนี่ยผม ขออนุญาตนะทีนี้ผมขอ
ครับเชิญเลยครับครับ
ครับผมขอถามแทนผู้ชมนิดนึงนะฮะก็มีหลายคนเนี่ยส่งคำถามมาก็บอกว่าถ้าเกิดว่าเนี่ยอย่างเมื่อกี้ที่คุณชัยณรงค์พูดถึงนะฮะเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐถ้าเกิดว่าคนมีบัตรเนี่ยจะได้พักชำระเงินจะได้พักชำระหนี้นะครับแต่ทีนี้เนี่ยในกลุ่มลูกหนี้ที่เป็นทำงานอาชีพอิสระแล้วก็
ครับ
ไม่มีงานเพราะว่าโควิดเนี่ยนะครับก็อยากจะได้ในมาตรการเดียวกันกับแบบบัตรมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเหมือนกันตรงนี้เนี่ยพอจะสามารถที่จะแก้ไขเพิ่มเติมได้ไหมครับ
ครับคือตอนนี้คนสำหรับคนที่ไม่มีรายได้นะครับหรือมีรายได้ไม่เกิน 8,000 บาทต่อเดือนเนี่ยนะครับ
ครับ
วันนี้เราก็มีมาตรการผ่อนผันการชำระหนี้อยู่แล้วนะครับตอนนี้ คือสามารถจะแจ้งขอผ่อนผันการชำระหนี้ได้คราวละ1 ปีไม่เกิน2 คราวครับ
อืมครับผม
วันนี้ถ้าใครที่ตกงานแล้วไม่มีรายได้หรือมีรายได้ไม่เกิน 8,000 บาทเนี่ยครับมาติดต่อขอผ่อนผันการชำระหนี้ได้อยู่แล้วครับ
สามารถขอผ่อนผันได้อยู่แล้วนะฮะ
ได้อยู่แล้วครับวันนี้ได้2 ปี แต่ถ้าเป็นการพักชำระหนี้นี่เราพักสำหรับคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยเราพักให้2
ครับที่
ปีครับ
ครับแล้วจากมาตรการที่ออกมาแบบนี้ครับแน่นอนว่าเงินที่เข้ากองทุนก็อาจจะได้รับผลกระทบตรงนี้เนี่ยจะมีผลกระทบกับรุ่นน้องๆที่จะกู้ในปีต่อๆไปไหมครับ
คือวันนี้ เดิมปีนี้เนี่ยเราคาดว่าจะได้รับชำระหนี้อยู่ที่ประมาณสัก 30,000 ล้านนะครับ
ครับ
แต่จากผลกระทบของสถานการณ์นี้เราเชื่อว่าวันนี้เราน่าจะได้รับเพียงประมาณสัก 20,000 ล้านก็จะหายไปประมาณ 10,000 ล้านอันนี้เป็นตัวเลขที่ เราประมาณการนะครับ แต่เรายืนยันว่าตอนนี้สำหรับปีงบประมาณปี 2563 เนี่ย เรายังมีเงินเพียงพอสำหรับน้องๆทุกคนที่ขาดแคลน วันนี้คุณพ่อคุณแม่ที่อาจจะพบปัญหาเศรษฐกิจอาจจะมีรายได้ไม่พอหรืออาจจะตกงานหรือมีรายได้ที่ไม่เพียงพอที่จะส่งลูกเรียนหนังสือเนี่ยนะครับขอยืนยันว่าเด็กทุกคนในประเทศนี้เรามีเงินให้กู้ได้อย่างเพียงพอทุกคนครับ
ครับคุณชัยณรงค์ครับผมถามเป็นภาพรวมเลยดีกว่าฮะเพราะว่าหลายคนเนี่ยมันมีคำถามเยอะเหลือเกินเอาเป็นว่ากระแสที่มันวิพากษ์วิจารณ์กันออกมาหลังจากที่8มาตรการออกมาเนี่ยครับหลังจากนี้ทางกยศ.จะมีการทบทวนมาตรการในการเพิ่มเติมหรือว่าเพิ่มมาตรการเข้าไปไหมฮะเพื่อทำให้ลูกหนี้หลายคนที่อาจจะตกหล่นหรือว่าอยู่นอกเหนือที่จะได้รับการช่วยเหลือตรงนี้เนี่ยได้รับผลประโยชน์เพิ่มขึ้นนะครับ
ครับวันนี้ต้องเรียนว่ากยศ.ก็รับฟังทุกความคิดเห็นนะครับวันนี้มาตรการที่เราออกไปเนี่ย เราได้รับเสียงสะท้อนกลับมาพอสมควรนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะเอามาตรการนี้กลับไปทบทวนอีกครั้งหนึ่งว่าจะมีมาตรการใดออกมาเพิ่มเติมได้อีกหรือไม่นะครับแต่วันนี้ต้องบอกว่าวันนี้ยังไม่ถึงกำหนดชำระหนี้นะครับ กำหนดชำระหนี้ของกยศ.คือวันที่5กรกฎาคมของทุกปีนะครับ
ครับ ครับ
ตอนนี้เดือนเมษายนยังมีเวลาอีก3เดือนที่ยังไม่ถึงกำหนดชำระหนี้ครับเดี๋ยวทางกยศ.เรายังมีเวลาที่เราจะ กลับไปทบทวนเพิ่มเติมมาตรการต่างๆที่จะให้ เพื่อช่วยเหลือคนให้ได้มากที่สุดครับ
ครับผมวันนี้นะครับตรวจสอบเพียงเท่านี้ชัดทุกเจนทุกประเด็นนะครับขอบคุณคุณชัยณรงค์มากนะครับ
ครับด้วยความยินดีครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับก็เป็นการพูดคุยนะครับกับทางด้านผู้จัดการกองทุนกู้ยืมเงินเพื่อการศึกษาหรือว่ากยศ.ทีนี้เนี่ยลูกหนี้นะครับก็สามารถไปตรวจสอบรายละเอียดเรื่องของมาตรการได้นะครับที่เว็บไซต์ของกยศ.เองหรือว่าของธนาคารกรุงไทยนะครับวันนี้ผมก็พยายามถามแทนให้ได้คร่าวๆแล้วหลายคนที่ติดอกติดใจกันในประเด็นต่างๆเดี๋ยวต้องตรวจสอบกันเพิ่มเติมเมื่อกี้ก็เป็นสัญญาณที่ดีแล้วนะครับว่าทางกยศ.นั้นยืนยันว่ารับฟังทุกความคิดเห็นหลังจากนี้อาจจะมีมาตรการเพิ่มเติมขึ้นมาอีกก็ได้นะครับ